สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการส่งข้อความในระบบอินเทอร์เน็ตไปรบกวนคนอื่น ทุกวันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าสังคมเข้าไปอยู่ในโซเชียล คนทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ในโซเชียลซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นโพสต์ภาพกินนอนเที่ยวต่างคนก็ชอบโพสต์เข้าไปในโซเชียลเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นคนอื่นชื่นชมคนอื่นเชียร์นะครับแต่ในขณะเดียวกันในระบบแพลตฟอร์มของ Facebook หรือ LINE หรือ อีเมล นะครับ พวกนี้มันก็จะมีกลุ่มเกรียนเขาเรียกพวกนักเลงคีย์บอร์ดไอ้พวกอยู่ดีไม่ว่าดีมือบอน นะครับชอบไปหาเรื่องคนนั้นไปแซวคนนี้คืออยู่ไม่เป็นสุข กูต้องไปกวนตีนคนนั้นกูต้องไปกวนคนนี้กูต้องไปแซวคนนั้น ไอ้พวกเนี้ยก็เลยสร้างปัญหาในระบบโซเชียลในระบบแพลตฟอร์มใหญ่ๆ ในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งในเรื่องนี้กฎหมายก็มีการพยายามออกข้อกฎหมายเพื่อที่จะติดตามควบคุมและรักษาความสงบในระบบคอมพิวเตอร์ นั่นก็คือมีการออกพรบ.คอมพิวเตอร์ว่าด้วยความผิดคอมพิวเตอร์นะครับพ.ศ. 2550 ซึ่งได้กำหนด เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ฉบับที่2พ.ศ. 2560 ก็มีการปรับเปลี่ยนพรบมาเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซึ่งคอมพิวเตอร์นั่นก็คือระบบที่ใช้สื่อเข้าไปในระบบโซเชียลนั่นเอง กฎหมายตัวนี้เขาได้กำหนดไปว่าในการที่เราเนี่ยจะส่งข้อมูลไปกวนใครโดยที่เขาไม่อยากพูดไม่อยากคุยไอ้นี่ก็ตื้อเหลือเกินไปกวนคนนั้นไปกวนคนนี้ใครโพสต์กูแขวะใครส่งกูแขวะเจอสาวๆสวยๆกูส่งไปจีบไปแซวไปกวนเขา ซึ่งคนที่ถูกส่งเข้าไปบางครั้งบอกเฮ้ยไม่พอใจเว้ยกูไม่เล่นด้วยเว้ยไม่ชอบใจเลย ตรงนี้ก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับคนพวกนี้ได้ นะครับกฎหมายได้รักษาระบบความสงบเรียบร้อยโดยกำหนดไว้ในมาตรา 11 ของพรบ.คอมพิวเตอร์นะครับ มาตรา 11 ตรงนี้เขาได้กำหนดเกี่ยวกับเรื่องการส่งข้อความไปกวนชาวบ้านเขานะโดยมาตรา 11 วรรค 1เขาบอกว่าผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่นโดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มา ของการส่งข้อมูลดังกล่าวอันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุขต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท ตรงนี้ก็ถือว่ามีโทษปรับนะครับแต่ไม่มีโทษถึงจำคุก ซึ่งกฎหมายเน้นว่าเป็นการส่งข้อความนะฮะคือความผิดเนี่ยความหนักหนาของโทษสถานเนี่ยยังไม่หนักเท่าไหร่เป็นการไปพูดผิดหูเป็นการไปรบกวนเขาแค่นั้น กฎหมายจึงลงโทษไว้เฉพาะในส่วนของการปรับ ความผิดประเภทนี้คือประเภท ปกปิด ID เลข IP นะฮะซึ่งเป็นแหล่งที่มาแล้วก็ไปโพสต์กวนคนนั้นโพสต์กวนคนนี้ กฎหมายบอกว่าการโพสต์ต้องเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุข นะครับ อันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบุคคลอื่นโดยปกติสุข ส่งเข้าไปกวนคนนั้นปลอมที่อยู่เปลี่ยนโปรไฟล์ปลอมรูปนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปกวนคนนั้นเกรียนคนนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ากฎหมายกำหนดโทษไว้เอาผิดสำหรับคนพวกนี้ นอกจากนี้อย่าลืมที่ผมเคยบอกนะครับว่าการปลอมเป็นบุคคลอื่นการใส่ปลอมใส่สร้าง Facebook ปลอมยังถือว่าเป็นความผิดตามมาตรา 14 นะฮะของพรบ.คอมเหมือนกัน นำเข้าสู่ระบบซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ นะครับตรงนี้ก็ถือว่ามีความผิดอีกกระทงหนึ่งซึ่งถือว่าโทษหนักอันนั้นจำคุกไม่เกิน5ปี แต่ตรงนี้นะฮะกฎหมายกำหนดไว้ว่ากรณีไม่ถือกับว่าเป็นการปลอม Facebook แต่เป็นแค่ปกปิดนะฮะปกปิดแหล่งที่มานะไม่ได้มีการปลอมหรือให้ข้อมูลเท็จเข้าไปในระบบ ตรงนี้ก็ถือว่ามีโทษปรับ ในวรรคสองนะฮะยังกำหนดเพิ่มเติมนะฮะไม่ใช่ในส่วนที่ว่าส่งไปรบกวน วรรคสองเขาเขียนว่าผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ แก่บุคคลอื่นอันเป็นการ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้รับข้อมูลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้รับสามารถบอกเลิกหรือแจ้งความประสงค์เพื่อปฏิเสธการรับได้โดยง่ายต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 200,000 บาท ไอ้พวกชอบส่งข้อมูลเข้าไปตรงนี้เขาไม่ได้ระบุนะฮะว่าคุณจะต้องส่งไปในไทม์ไลน์ส่งเข้าไปในเฟซส่วนตัวใน inbox นะฮะใน Messenger พวกนี้คุณส่งเข้าไปกวนเขาทุกวันเขารำคาญ ส่งไปจีบสาวเขาไม่คุยด้วยส่งเข้าไปทุกวันไปพูดไปกวนไปแซว คุณจะมีความผิดตามมาตรานี้เลย นะครับส่งข้อมูลอันคอมพิวเตอร์นะครับหรือระบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อันเป็นการรบกวนหรือเดือดร้อนรำคาญ ส่งไปทุกวันจีบทุกวันกวนตีนเขาทุกวันนะฮะซึ่งคนที่รับเขาไม่ปลื้มเข้าใจไหม พอหลังจากไม่ปลื้มเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธส่งไปทุกวันนะฮะ ตรงนี้คนที่ได้รับความเดือดร้อนก็สามารถนำความเข้าแจ้งต่อตำรวจได้ ต้องแจ้งที่ไหนยังไงนะฮะในส่วนนี้ก็คงใน จุดที่พบนะฮะฉะนั้นเขตอำนาจในการแจ้งความจึงเกิดขึ้นทั่วราชอาณาจักร คุณเล่นอยู่ที่ไหนมันส่งเข้ามาคุณเล่นอยู่ที่ไหนส่งเข้ามาอ่ะ เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจแต่ในการส่งอันเป็นการเดือดร้อนรำคาญก็ต้องส่งถี่พอสมควร ใช้ข้อความซึ่งไม่เป็นมิตรไม่เป็นการสนทนา ฉะนั้นไอ้พวกส่งมากวนก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญคุณอย่าไปเสวนาด้วยคุณอย่าไปพูดคุยด้วยมันจะกลายเป็นว่าคุณมีการพูดคุยสนทนาโต้ตอบ นะฮะเขาก็จะอ้างได้ว่าเป็นการพูดคุยกันตามปกติไม่ได้กวนมีความสนิทสนมมาก่อนเขาก็จะอ้างในเหตุว่าเจตนาในการก่อเดือดร้อนรำคาญ แต่ถ้าไม่เคยรู้จักกันฉันไม่รู้จักแกส่งมาทุกวันส่งมากวนทุกวันส่งมาจีบทุกวันเราไม่พูดไม่คุยก็ยังส่งมาเป็นความผิดตามมาตรา 11 ของพรบ.คอมพิวเตอร์ชัดเจน 1 วรรค 1บอกว่าปกปิดแหล่งที่มาส่งมากวนนะครับ 2 ก็คือส่งเข้ามาใน inbox ส่งเข้ามาใน Messenger ทุกวันอันเป็นการเดือดร้อนรำคาญก็มีความผิดตามมาตรา 11 ของพรบ.คอมพิวเตอร์นะครับพบเห็นการกระทำความผิดเข้าแจ้งความดำเนินคดีได้ทันที นะสิทธิส่วนบุคคลทุกวันนี้กฎหมายคุ้มครองการที่เราจะไปกวนใครจะไปส่งข้อมูลรบกวนใครไปแซวใครไปแหย่ใครหรือไปทับถมซ้ำเติมตอกย้ำเขา ถือว่าคุณมีความผิด ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Line หรือ Instagram หรือจะเป็น TikTok ก็ช่างการไปคอมเมนต์ธรรมดาไม่มีความผิดแต่ไปคอมเมนต์แบบกวนเขากวนประสาทแหย่ทับถมซ้ำเติม กระแทกแดกดันนะฮะถือว่ามีความผิดทั้งหมดเลยอย่าพึงกระทำนะฮะวันนี้ทนายอานนท์ก็มีเกร็ดสาระดีๆมาฝากนะครับเดี๋ยวมีสาระความรู้เพิ่มเติมทนายอานนท์ก็จะให้ความรู้กันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ